อืม สองสี่หก โอ้หกโต สอง สาม กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องเมื่อทุกคนมาหาหอยคือเก่าพี่น้องมาพอฮู้นี่อยู่ในโพนนี่พี่น้องมันมันมีมันมีอันหน่วยหนึ่งเคยซองเข้าไปเห็นแล้วมันลุ้นนำกันแล้วเคยสมานมาวันนี้ นี่พี่น้องนี่นี่ ซองเข้าไปก็เห็น มีหน่วยเดียวเด้ เตหน่วยเดียวเลย ว้าวเห็นบ่พี่น้อง แต่ละหมองในเท้ามีนี่มันเห็นขี่มันเนาะขี่มันงอๆ นี่โอ้โหตัวแหลกแหกหมานพี่น้อง มันสิอยู่น้ำโพนเด้อพี่น้องเด้อ อืม นี่เห็นบ่ กาบมันตายมันอยู่ดนมันก็ตายเด้อพี่น้อง ตัวเดียวละไป เบิ่งหมองใหม่ เด้ หนึ่งตัว พี่น้องมาเบิ่งในตอนี่ มีหนึ่งตัว นี่โอ้ตัวอ้วนเลยพี่น้องเอ้ย นี่พี่น้อง ตามีได้อุ่น นี่นี่ นี่โอ้ พี่น้องพี่น้อง เห็นบ่นี่หอยหอย เด้ ตัวน้อยมา ปลาไว้ไปไหนโอ้จับดี ไปไหนจะมาเอา ได้เห็นแล้วตัวหนึ่ง นี่ ตกใหญ่เลย ตัวเดียว นี่พี่น้องสองตัวบักใหญ่หนึ่งเลยนี่ เฮ็ดจังไดบาดนี้เบิ่งค่อยสิ ผ่าบ่ได้ถือพี่น้อง เอาเสียมจอก็เด้อ นี่ โอ้ยหมดมันใส่ครบข่อย ว้าหน่วยใหญ่อีหลีเนาะ หืม โอ้ยหมด เกยเกยเกย นี่ พี่หน่วยหนึ่ง สองตัวอ้วน เด้หอยหอย ใช่เลย นี่ หน่วยบ่บ่ใหญ่ นี่หอยหอย นี่ อีกหน่วยหนึ่ง อุ้ย ชอบหอยหน่อยเลย เด้หน่วยหน่อยเลย สามตัว เด้หอย สองตัว นี่ตัวหอย พี่น้อง มีอยู่สองตัว ตัวนี้มันห่างนะ นี่ นี่ ได้หอยเดือ นี่ อยู่หน่วยหนึ่ง โอ้สามหน่วยเด้อวางนี่ โอ้สี่หน่วย อ่าก่อนกันอยู่พี่น้องหาหน่วยผู้เดียว น้องในกกเสือกตัวนี้ โอ้โกนพอ เดี๋ยวค่อยสิพาขึ้นไปเบิ่งเบิ่งเบิ่งข้างล่างมัน หอยตายได้หลายพี่น้องนี่กาบนี่ขาวๆนี่ นี่ ขาวๆนี่ก็แม่น มันสิหลายอยู่เด้อข้อยว่า เห็นแต่กาบมันแทน ไปขึ้นไปเบิ่งพี่น้องมันสิมีบ่ เดี๋ยวหักเอาไม้ขึ้นไปนำก่อน เบิ่ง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 พี่น้องเบิ่ง มีทั้งตัวตุยมีทั้งตัวเป็น มันจะได้และสิได้มันบาดนี้ โอ้ย บ่ได้ถือผ้าขึ้นมาเลย พี่น้อง ตัวเป็นก็มีตัวตุยก็มี <laughs> มองยืนกะโอ้ เฮ็ดจั่งใดพี่น้อง โอ้ย ต้องสูงหนึ่งบาทนี่ ข้อยสิเอาหยัง จั่งใดสิเอาได้บาด โอ้ยมึงวางกล้องก่อนเด้อพี่น้องบ่มีหม้องจับอีหลีบาดนี้ จักข้อยสิอยู่จั่งใด นี่ในหน่วยเดียว มีแต่หน่วยที่มันห่างพี่น้อง <laughs> เทิงโกน เด้ โอ้ย หอยเดียวห่าง ยังหน่วยเดียว โอ้เสียดายพี่น้อง ตุยมาละ เด้ เห็นบ่พี่น้องมันก็มีได้โอ้โห สามตัว ยังอยู่ เพิ่งตัวนี้ก่อน สุดแล้ว เห็นบ่พี่น้อง เด้โอ้หน่วยคือขาวแท้วะ เอามาหมุนก่อน บ่มีหมู่ โอ้มีหน่วยเดียว เด้ โอ้หลายหน่วยเติบเด้อ นี่พี่น้อง นี่ อืม อืม สองสี่หก โอ้หกตัว นี่ ป๊าดพี่น้อง เบิ่งดู เบิ่งดู โอ้ยกระป๋อม หนึ่ง สองสาม สี่อันหนึ่ง แม่นบ่ว่ากระป๋อมบ่ กระป๋อมสองตัว นี่พี่น้องกระป๋อมสองตัวไปเลยตัวหนึ่ง สอง สอง สามสี่ ห้าตัวพี่น้องเอ้ย เด้เจอแล้ว จักหน่อย หน่วยเดียวนี่วะ โอ้มีหน่วยเดียว เด้ นี่ พี่หน่วยหนึ่ง เด้ สองตัว เมื่อยไปแล้วพี่น้องเอ้ย หิวน้ำแล้วน้ำก็หมด ได้จักหน่วยเบิ่ง เบิ่งเด้อค่อยสิเบิ่งมื้อนี้ได้จักหน่วยวะ ได้หลายหน่วยเติบอยู่เด้อพี่น้อง โหดนะ โอ้ยน้ำหมดก่อนหิวน้ำแล้วสิเมื่อแล้วพี่น้อง สอง สี่ หก แปด สิบ สิบสอง สิบสี่ สิบหก สิบแปด สาว สิบสองสิบสี่ สิบหก สิบแปด สามสิบ สามสิบสองสามสิบสี่ สามสิบหก สามสิบแปด สามสิบเก้าหน่วย บ่นับดอกสองโตนี่ โตมันน้อยพี่น้อง ได้เฮ็ดบดกระด้างได้สาม สี่ดอกพี่น้องเอ้ยเอาไปอันน่ะ ต้มซุปใส่ผักแซ่บๆเด้อพี่น้อง ก็ถือว่าหมานอยู่พี่น้องวันนี้ก็เที่ยงพอดีพี่น้องเอ้ยอยากกินข้าวทั้งอยากกินน้ำ ก็สิขอจบคลิปลงเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องก็ขอขอบคุญขอบคุณทุกกำลังแรงใจทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามรับชมเด้อพบกันคลิปหน้าสบายดีสวัสดีครับ